ให้กำลังใจไผ่ พงศธรเรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตและเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างเข้ามาส่งกำลังใจและเป็นห่วงกันมากมายค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มนักร้องคนดังหนุ่มไผ่ พงศธรดารานักร้องหนุ่มที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมาอย่างยาวนานค่ะ ทำเอาบรรดาแฟนเพลงต่างตกใจเป็นอย่างมากเมื่อนักร้องลูกทุ่งชื่อดังอย่างไผ่ พงศธรถูกหามส่งโรงพยาบาลกระทันหันเพราะจู่ๆก็เสียงหายก่อนขึ้นโชว์นั่นเองค่ะแม้เจ้าตัวจะฝืนขึ้นร้องได้แค่สองเพลงเท่านั้นแต่ไปต่อไม่ไหวต้องขอยกเลิกคอนเสิร์ตกระทันหันพร้อมขอโทษเจ้าภาพและแฟนเพลงโดยไผ่ พงศธรได้โพสต์ภาพตัวเองรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพร้อมเขียนแคปชั่นเอาไว้ก่อนขึ้นเวทีแค่สองชั่วโมงอยู่ๆเสียงก็หายไม่บอกไม่กล่าวขึ้นเวทีได้แค่สองเพลงไปต่อไม่ไหวค่ะ